ตัวที่ 2 ของบ้านละจ้า ตัวแรกที่ใช้อยู่ยังไม่พังนะ แต่ซื้อเพิ่มให้สมาชิกในบ้านได้ใช้ด้วย สั่งซื้อออนไลน์นี่แหละสะดวกสุด แถมมีส่วนลดให้อีก ในกล่องจะเป็นสินค้าที่แยกชิ้นส่วนมา เราต้องประกอบเอง ผู้หญิงก็ทำได้สบายมาก มีดีอะไรถึงซื้อซ้ำ ก็ชอบที่น้องเขาเสียงเงียบ ยิ่งใช้ในห้องนอนคือหลับสบายตลอดคืน ดีไซน์น้องก็สวย สไตล์มินิมอลมินิใจ แถมประหยัดไฟอีกต่างหาก พัดลมตั้งพื้นขนาด 16 นิ้ว ยี่ห้อ masterkool หน้าจอดิจิตอล มีรีโมทคอนโทรลช่วยให้สะดวกใช้งานมากยิ่งขึ้น มีฟังก์ชันตั้งเวลาเปิดปิดพัดลมได้นานถึง 9 ชั่วโมง ใบพัดที่มีถึง 7 ใบ ช่วยให้ลมกระจายทั่วถึงทุกมุมห้อง และด้วยเทคโนโลยีมอเตอร์ DC ช่วยให้พัดลมเสียงเงียบทนทานประหยัดไฟ เจ้า masterkool ตัวนี้เขาปรับแรงลมได้ถึง 15 ระดับ แถมยังมีโหมดลมธรรมชาติ โหมดนอนหลับให้เลือกใช้อีกด้วย เป็นพัดลมอีกรุ่นที่อยากแนะนำให้ใช้กัน